ชมขาเรียนรู้การเป็นเกษตรกรกันมาทั้งวันแล้วนะครับแหมตอนนี้เลือดเกษตรกรมันพุ่งปี๊ดปาดคู่เลิฟขอพาโจนัสเนี่ยมาหาอะไรหม่ำ <laughs> หิวนั่นเองไปเติมพลังกันบ้างดีกว่า ปลายทางอยู่ที่อำเภอบางคล้า ห่างจากศูนย์พัฒนาเขาหินซ้อนประมาณ 40 กิโล ร้านนี้เลย ร้านก๋วยจับน้ำใสกับข้าวหมูกรอบพี่ตุ๊ก ซึ่งพระเอกของร้านนี้นะฮะ ต้องยกให้เจ้าหมูกรอบเลยครับแม่เขาบอกว่าเฮ้ยอร่อยลืมจริงๆ
มาเลยพี่ตุ๊กมาวางให้ฝรั่ง
ตุ๊ก โอ้จิ้มแจ่วด้วย
นี่อันนี้น้ำจิ้มของพี่ตุ๊กพิเศษนะพี่ตุ๊กจ๋าน้ำจิ้มอันนี้สูตรดั้งเดิมแล้วป่ะ
ใช่ค่ะ
สูตรดั้งเดิม
เดิมทีก็กินอย่างนี้อยู่เลย
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอไม่ใช่
ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่เริ่มขายเลยค่ะ
ตั้งแต่เริ่มขาย
ใคร ขายก่อน
พ่อ
รุ่นพ่อ
โอ
มันออกจะแบ้บแนวแบบอีสานเล็กน้อยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทำไมหมูกรอบปกติก็จะลาดหมดเลยไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
ไม่ได้
อันนี้ไม่เหมือนใครค่ะ
เมื่อกี้นี้เราเดินเข้ามานะหมูกรอบแบบวางเป็นแผงเลยอ่ะ
มีที่เดียวที่บางค้า ใช่ค่ะ
นี่วันละขายกิโลอ่ะวันหนึ่ง
60 กว่าโลค่ะตี 3ก็ตื่นมาทำอะทำหมูทำอะไรแล้วค่ะ
เหรอ
เพื่อเตรียมของขาย
ค่ะ
ตีสามนี่ทอดละไม่ได้ทอดน้ำมันอื่นนะทอดด้วย
ทอดน้ำมันหมูค่ะ เพราะว่าน้ำมันหมูจะหอม
หมูกรอบมีตั้งหลายที่เลยอ่ะ
จ้ะ
แล้วของเรามันเด่นตรงไหนโดดเด่นยังไง
กว่าคนอื่นยังไง
ตรงที่ว่ามันกรอบนอกนุ่มในใส่ในน้ำก๋วยจั๊บแล้วก็ยังกรอบอยู่อะค่ะ
แบบเรา
นี่แช่ลงไปเนี่ย่
อ๋อมันไม
ใช่พี่บ๊อบบี้
อ่ะ
ใช่ค่ะ
ลองกินนะอยู่ในแช่ในก๋วยจั๊บนานๆนะไม่มีนิ่มเลยยังกรอบอยู่เลย
จ้ะหนังก็ยังกรอบอยู่อะค่ะ
อืม
อันนี้หมูกรอบนะคะจิ้มน้ำจิ้ม
ครับ
อร่อยมาก กรอบนอกนุ่มในอย่างที่ว่านั่นแหละ
ใช่
ชักชมชิมเชิญมาร่วมกันทำกิจกรรมสวนเสเฮฮาแวะเวียนไปวนมา เที่ยวตามภาษามีภรรยาพบกับชีวิตในหลากหลายรูปแบบออกมาลุยกันไม่ต้องซ่อนไม่ต้องแอบมีหลายอย่างที่เรา
คุณผู้ชมครับเป็นร้านที่ไม่อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยพลาดจริงๆนะครับแหมข้าวหมูกรอบกรุ่มๆหม่ำกับน้ำจิ้มรสชาติ เด็ดสระตีดีสระเต็ดหรือจะเป็นก๋วยจั๊บน้ำใสโอ้โหอยากจะกระโดดลงไปในชามไปแหวกว่ายไปดื่มด่ำความอร่อยกันนะครับมันอร่อยไม่แพ้กันอิ่มแล้วอยากจะซื้อหมูกรอบกลับไปฝากแฟนฝากคนที่บ้านโอ้โหได้เลยพี่ตุ๊กแกก็บอกว่าเดี๋ยวจัดให้แต่บอกก่อนนะครับว่าควรจะไปก่อนบ่าย 2 โมงไม่เช่นนั้นมีสิทธิ์อดกินจัดกันไปคนละชาม2ชามแล้วนะครับคู่เลิฟก็พาโจนัสมาหม่ำของดีอีกอย่างยังไม่อิ่มอีกล่ะอยู่ที่บางคล้ากันต่อนั่นก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้โอ้โหซึ่งที่นี่คุณภาพระดับส่งออกต่างประเทศขึ้นเครื่องบินกันเลยทีเดียว
โจนัสเรากินข้าวแล้วโจนัสเรากินข้าวแล้ว เราต้องล้างปากหน่อย
อืม กินอะไรนะกินอะไรนะ
ข่าว ขั้นข่าว
อ๋อนึกว่าพูดกินข้าว
ขั้นข่าวเราต้องทำขั้นข่าว
มะม่วงจ้า
พูดให้ อ้าวแม่ค้าคนนี้คุ้นๆอยู่
มะม่วงอร่อยอร่อยจ้า อันนี้เป็นตลาดมะม่วงนะคะคุณโจนัสขา
เหรอฮะ
ใช่เพราะว่าถ้าพูดถึงบางคล้าส่งมะม่วงออกต่างประเทศเพราะว่ามะม่วงที่นี่อร่อยที่สุดในประเทศไทย
อร่อยมาก
นี่อันนี้เป็นมะม่วงดิบนะคะ
นี่พันรูปแปลกๆนะ
ชื่อพันธุ์ว่า
ขายตึก
ขายตึก
เขาเจ๊งขายตึกเขาเลยมาทำ
เข้าใจผิดแล้วครับผม
คือว่าพันธุ์เนี้ยเขาอร่อย มีเจ๊กมาซื้อทานแล้วก็อร่อยค่ะ ก็เลยไปขายตึกเพื่อมาซื้อที่ปลูกพันธุ์นี้ค่ะ
อันแน่คุณผู้ชมอยากจะมาได้เลยตลาดมะม่วงที่คู่เลิฟกับโจนัสกำลังช้อปปิ้งกันอย่างหนุกหนานอยู่นี้ อยู่บนเส้นถนนเส้น 304 ฝั่งที่เดินทางเข้าเมืองฉะเชิงเทรานะครับ ที่นี่นั้นมีให้เราได้เลือกซื้อกันอย่างหลากหลาย แต่ระดับคู่เลิฟแล้วจะมาเดินซื้อเดินชิมธรรมดาได้จะได้ <laughs> งานนี้ขอพาโจนัสเข้าไปชิมมะม่วงถึงต้นมันเลยทีเดียว ว้าว
คุณอามานพสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าคุณอามานพเป็นผู้บุกเบิกในการปลูกมะม่วง
ครับ
ส่งออกต่างประเทศ ต้องบอกว่าเป็นรายแรก ๆ นะคุณอาเนาะ
ใช่เลยครับเป็นรายแรก ๆ ของประเทศไทยที่ผมผลิตเพื่อการส่งออก ช่วงแรกๆเนี่ยล้มลุกคลุกคลานไปยากมากครับ
ทีนี้เรามาดูมะม่วงเวลาเราส่งไปมันต้องได้ขนาดแบบไหน
คือมะม่วงที่จะส่งออกคือประมาณ 300 กรัมถึง 500 กรัมนี่ต่างประเทศชอบมาก
เราชั่งน้ำหนักด้วย
ใหญ่เกินก็ไม่เอาฮะ
แล้วเราเอาไปไหนไอ้ใหญ่เกิน
ใหญ่เกินก็ภายในประเทศ ภายในประเทศนี่ชอบฮะชอบยิ่งใหญ่ยิ่งดี
ยิ่งใหญ่ยิ่งดีกินกันเองไม่ใช่ว่าอยู่ๆเอาผิวที่มันเป็นรอยเป็นอะไรไปเขาก็ไม่เอา
ไม่ได้เลยครับพูดถึงอย่างนี้ถ้านั่นเราก็ต้องคัดออกแล้วใช้ไม่ได้แล้วนะฮะ
อันนี้เป็นรอย
เป็นรอยนิดหน่อยก็ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วฮะคือเราไปตรงนี้จริงๆเลี่ยมจริงๆฮะคือจะไม่ให้มีผิวไม่มีรอยไม่มีนั่น
ต้องเข้าข้างนี้เลย
ต้องแบบ
ทั้งผลเลยนะทั้งผลเลย
ครับ
ส่งประเทศอะไรบ้าง
หลักๆ แล้วถ้าม่วงสุกนี่ผมจะส่งญี่ปุ่นกับเกาหลี แล้วญี่ปุ่นนี่ทำไมผมถึงชอบส่งญี่ปุ่น เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาระเบียบมากเข้มงวดมาก ถ้าเราส่งญี่ปุ่นได้ประเทศอื่นก็
สบาย
สบายเลย
คิดตอนลูกเหมือนเขาไหม
อันนี้เราจะเป็นฝ่ายผลิตเองฮะคือจะขายเป็นกิโล แล้วแต่ว่าเขาขายที่ญี่ปุ่นหรือเกาหลีนี่ขายเป็นลูก กิโลเนี่ยถ้าช่วงต้นปีก็ประมาณ100 ถึง 120 บาท แต่ช่วงนี้ก็ประมาณ 60-70 บาท
จริงๆนะไปเมืองนอกนี้นะ ลูกหนึ่งตั้ง200 300นู่นน่ะ
ใช่
แล้วสวยขนาดนี้ผมว่าแพงกว่านั้นอีก
คุณผู้ชมครับ นอกจากขนาดของมะม่วงที่มันเหมาะสมใหญ่เบ้อเริ่มเทิมและความสวยงามของผิวที่มันเรียบเนียนนุ่มแล้ว อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญและทำให้ต่างชาตินั้นติดใจมะม่วงบางคล้าเข้าเต็มเป่า จนถึงขนาดทิ้งลูกทิ้งเมีย นั่นก็คือเรื่องของรสชาติที่มันหวานมันกำลังดี ซึ่งสิ่งสำคัญที่ทำให้มะม่วงที่นี่อร่อยมากในปัตตภีนั่นก็คือดินของที่นี่นั่นเอง
แล้วทำไมมะม่วงที่นี่ถึงอร่อยมากขนาดนี้
คือถ้าบางค้าเนี่ยเรายอมรับว่าเป็นดินที่อื่นไม่ค่อยมีอย่างนี้
ครับ
เป็นดินแบบคล้ายๆสามน้ำจะมีทั้งเค็มมีทั้งจืดมี
สามน้ำ
แล้วกร่อย
ทั้งกร่อย
อ๋อ
แล้วก็เป็นดินคล้ายตกตะกอนที่ว่าสมบูรณ์แร่ธาตุสมบูรณ์มากถ้ามะม่วงมันก็จะมันหวานเลยมะม่วงหวานก็อย่างน้ำดอกไม้หวานจะหวานจัด
หวานเฉียบเลย ที่นี่ความพิเศษคือผิวจะสวยมากเพราะว่าห่อหุ้มด้วยถุงอย่างดี
ก็เห็นว่า
คือถุงเนี่ยมันก็จะเป็นแบบข้างในเป็นคาร์บอนนะฮะข้างนอกเป็นสีน้ำตาลที่จริงผมเองเนี่ยเป็นคนที่ นำมาห่อเป็นคนแรกเพราะสมัยก่อนเนี่ยจะไม่มีถุงนี่ห่อส่งไปที่ผมว่ามันจะเขียวบ้างไม่สุกบ้างอะไรบ้างไม่สวยบ้าง
จะเป็นหนังสือพิมพ์ใช่ไหม
เป็นหนังสือพิมพ์ห่อแล้วจะไม่เหลืองถ้าถุงเป็นนี้ห่อปั๊บสีเขียวจะเป็นสีเหลืองทันที
เมื่อก่อน
ปกติเมืองนอกเขาอาจจะมีกฎระเบียบเรื่องปลอดสารพิษจะจัดการยังไงตรงนี้นะฮะ
ที่จริงมะม่วงของเรานี่สามารถสุ่มได้เลยทั้งหมดเนี่ยจะสุ่มลูกไหนก็แล้วแต่รับรองไม่มีสารตกค้างปลอดสารทุกลูกฮะ
ดูดีมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้
นี่
ถุงใช้ต่อได้ด้วย อันนี้ไปนอกได้ไหมครับ
อันนี้ก็โอเคโอเค
อันนี้โอเคแล้วนะแน่
โอเค
ไหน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 
ของผมไปเมืองนอก
นี่มะม่วงคือผลผลิตของพวกเรานะครับเราจะเอามะม่วงนี้ขึ้นรถกลับบ้านไปเลย
โอ้โหอันนี้ยกให้โจนัสไปเลยนะยกให้โจ
กลับบ้านเลย
จะไหวเหรอ
<laughs> ขอบคุณมากที่อยู่กับเรานะทั้งวันนะ
โอ
โอ้โห
โจนัสขอบคุณ
้
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ผมต้องเป็นฝ่ายขอบคุณมากกว่าครับน่ารักมากสนุกมาก
อุตส่าห์เหนื่อยมาจากดูไบแล้วยังมาลุยกับเราอีกชอบอันไหนมากที่สุดทั้งวันวันนี้
ผมมีความรู้สึกว่า ได้เห็นพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เห็นสิ่งที่พระองค์ท่านทรงเหนื่อยงานมา
ค่ะค่ะ
ทั้งชีวิตอ่ะมันมีความสุขและรู้สึกว่าสดชื่น
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกครั้งจะไม่มีวันลืมแล้วก็รู้สึกประทับใจตลอดครับ
ถ้าคุณผู้ชมชอบอยากจะเที่ยวเหมือนเราก็สามารถเที่ยวได้ต้องบอกว่าการเที่ยวเนี้ยเราเลือกได้หลายแบบคุณผู้ชมขาแต่ถ้าจะให้สบายหน่อยก็วันธรรมดาน่าเที่ยวจังคุณผู้ชม
ครับ อ๋อใช่ใช่ใช่
ถ้าเสาร์อาทิตย์คนมันหนาแน่นมากเนี่ยเราก็เปลี่ยนปรับมาเป็นเที่ยววันธรรมดาบ้าง
จะได้ถึงทุกจุดได้
ใช่
จะเที่ยวที่ไหนก็ได้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากได้ข้อมูลก็สอบถามที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่
ง่ายๆเลย 1672
นี่มันมีจำแม่น
นี
เบอร์เดียว
่
มากเลย
เบอร์เดียว
เบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทย
เที่ยวทั่วไทย
นี
โอ้โห
่
ขอบคุณแขกรับเชิญอีกครั้งหนึ่ง
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมค่ะเจอกับเราได้ใหม่แขกรับเชิญเป็นใครอาทิตย์หน้าลุ้นกันเอาเองกับรายการคู่เลิฟตะลอนทัวร์
คู่เลิฟตลอดทัวร์
ออกรถเลยไปเลยไปเลย
ไปอันนี้ขึ้นรถ
เฮ้ย
ว้าย
เอาเข้าเกียร์
อันแรกจุดแรกที่เราจะไป
ไม่เป็นไร ที่หนูแมมนี้ต้อนรับผมอย่างอบอุ่นมากเลยนะฮะ
ค่ะค่ะ
เราชาวนาอยู่กับควาย
ไม่ทั้งหมดนี่คือเราชาวนา
ว่าเนี่ยผมคงตีมีดไม่ถนัดแต่ถ้าใช้มีดตีนี้พอไหว
ใช่
โอ
ภาษาอีสานบักม่วง
้
มังม่วงมังม่วงแม่นแล้วมังม่วงโลด
คุณอาอยากจะทราบว่าทำไมมะม่วงถึงนี่ที่นี่
เอาใหม่เอาใหม่ให้โอกาสให้โอกาส
โอเค
โอ้ยมะม่วงมันไทยเยอะเหมือนกันนะ
คือถ้าหากว่าอยากจะเต้นก็ต้องอันนี้เลยฮะ
เยอะค่ะ แบบมันๆน่ะเหรอมันจะไม่ใช่
มัน โอ้คนละเรื่องกัน
โอ้
มีถุงนี่ห่อส่งไปที่ผมว่ามันจะเขียวบ้างไม่สุกบ้างอะไรบ้างไม่สวยบ้าง
จะเป็นหนังสือพิมพ์ใช่ไหม
เป็นหนังสือพิมพ์ห่อแล้วจะไม่เหลืองถ้าถุงเป็นนี้ห่อปั๊บสีเขียวจะเป็นสีเหลืองทันที
เมื่อก่อน
ปกติเมืองนอกเขาอาจจะมีกฎระเบียบเรื่องปลอดสารพิษจะจัดการยังไงตรงนี้นะฮะ
ที่จริงมะม่วงของเรานี่สามารถสุ่มได้เลยทั้งหมดเนี่ยจะสุ่มลูกไหนก็แล้วแต่รับรองไม่มีสารตกค้างปลอดสารทุกลูกฮะ
ดูดีมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้
นี่
เอาถุงใช้ต่อได้ด้วยอันนี้ไปนอกได้ไหมครับ
อันนี้ก็โอเคโอเค
อันนี้โอเคแล้วนะแน่ของผมไปเมืองนอก
ไหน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  นี่มะม่วงคือผลผลิตของพวกเรานะครับเราจะเอามะม่วงนี้ขึ้นรถกลับบ้านไปเลย
โอ้โหอันนี้ยกให้โจนัสไปเลยนะยกให้โจ
กลับบ้านเลย
จะไหวเหรอ
<laughs> ขอบคุณมากที่อยู่กับเรานะทั้งวันนะ
โอ
โอ้โห
โจนัสขอบคุณ
้
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ผมต้องเป็นฝ่ายขอบคุณมากกว่าครับน่ารักมากสนุกมาก
อุตส่าห์เหนื่อยมาจากดูไบแล้วยังมาลุยกับเราอีกชอบอันไหนมากที่สุดทั้งวันวันนี้
ผมมีความรู้สึกว่า ได้เห็นพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เห็นสิ่งที่พระองค์ท่านทรงเหนื่อยงานมา
ค่ะค่ะ
ทั้งชีวิตอ่ะมันมีความสุขและรู้สึกว่าสดชื่น
อืม อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกครั้งจะไม่มีวันลืมแล้วก็รู้สึกประทับใจตลอดครับ
ถ้าคุณผู้ชมชอบอยากจะเที่ยวเหมือนเราก็สามารถเที่ยวได้ต้องบอกว่าการเที่ยวเนี้ยเราเลือกได้หลายแบบคุณผู้ชมขาแต่ถ้าจะให้สบายหน่อยก็วันธรรมดาน่าเที่ยวจังคุณผู้ชม
ครับ อ๋อใช่ใช่
ถ้าเสาร์
ขายตึก
ขาย
เขาเจ๊งขายตึกเขาเลยมาทำ
เนี่ย
เข้าใจผิดแล้วครับผม
คือว่าพันธุ์เนี้ยเขาอร่อย มีเจ๊กมาซื้อทานแล้วก็อร่อยค่ะ ก็เลยไปขายตึกเพื่อมาซื้อที่ปลูกพันธุ์นี้ค่ะ
อันแน่คุณผู้ชมอยากจะมาได้เลยตลาดมะม่วงที่คู่เลิฟกับโจนัสกำลังช้อปปิ้งกันอย่างหนุกหนานอยู่นี้อยู่บนเส้นถนนเส้น 304 ฝั่งที่เดินทางเข้าเมืองฉะเชิงเทรานะครับที่นี่นั้นมีให้เราได้เลือกซื้อกันอย่างหลากหลายแต่ระดับคู่เลิฟแล้วจะมาเดินซื้อเดินชิมธรรมดาได้จะได้ <laughs> งานนี้ขอพาโจนัสเข้าไปชิมมะม่วงถึงต้นมันเลยทีเดียวว้าว
คุณอามานพสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าคุณอามานพเป็นผู้บุกเบิกในการปลูกมะม่วง
ครับ
ส่งออกต่างประเทศต้องบอกว่าเป็นรายแรกๆนะคุณอาเนาะ
ว้าว
ใช่เลยครับเป็นรายแรกๆของประเทศไทยที่ผมผลิตเพื่อการส่งออกช่วงแรกๆเนี่ยล้มลุกคลุกคลานไปยากมากครับอยู่มะม่วง
ละ ทีนี้เรามาดูมะม่วงเวลาเราส่งไปมันต้องได้ขนาดแบบไหน
คือมะม่วงที่จะส่งออกคือประมาณ300กรัมถึง500กรัมในต่างประเทศชอบมาก
อ๋อเราชั่งน้ำหนักด้วย
ใหญ่เกินก็ไม่เอาฮะ
แล้วเราเอาไปไหนไอ้ใหญ่เกิน
ใหญ่เกินก็ภายในประเทศภายในประเทศนี่ชอบฮะชอบยิ่งใหญ่ยิ่งดีอะไรเงี้ย
ยิ่งใหญ่ยิ่งดีกินกันเอง
นี่ไงดู
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเอาผิวที่มันเป็นรอยเป็นอะไรไปเขาก็ไม่เอา
ไม่ได้เลยครับพูดถึงอย่างนี้ถ้านั่นเราก็ต้องคัดออกแล้วใช้ไม่ได้แล้วนะฮะ
อันนี้เป็น
อันนี้ไม่ได้
ใช่ไหมได้แล้ว
รอย
เป็นรอยนิดหน่อยก็ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วฮะคือเราไปตรงนี้จริงๆเลี่ยมจริงๆฮะคือจะไม่ให้มีผิวไม่มีรอยไม่มีนั่น
ไม่เอา ไม่มีรอยเลยต้องเข้าข้างนี้เลย
นะต้องแบบนี้ไหม
ทั้งผลเลยนะทั้งผลเลย
ครับ ต้อง
ชมขาเรียนรู้การเป็นเกษตรกรกันมาทั้งวันแล้วนะครับแหมตอนนี้เลือดเกษตรกรมันพุ่งปี๊ดปาดคู่เลิฟขอพาโจนัสเนี่ยมาหาอะไรหม่ำ <laughs> หิวนั่นเองไปเติมพลังกันบ้างดีกว่าปลายทางอยู่ที่อำเภอบางคล้าห่างจากศูนย์พัฒนาเขาหินซ้อนประมาณ40 กิโลร้านนี้เลยร้านก๋วยจั๊บน้ำใสกับข้าวหมูกรอบพี่ตุ๊กซึ่งพระเอกของร้านนี้นะฮะต้องยกให้เจ้าหมูกรอบเลยครับแม่เขาบอกว่าเฮ้ยอร่อยลืมจริงๆ
มาเลยพี่ตุ๊กมาวางให้ฝรั่ง
โอ้จิ้มแจ่วด้วย
นี่อันนี้น้ำจิ้มของพี่ตุ๊กพิเศษนะพี่ตุ๊กจ๋าน้ำจิ้มอันนี้สูตรดั้งเดิมแล้วป่ะ
ใช่ค่ะ
สูตรดั้งเดิม
เดิมทีก็กินอย่างนี้อยู่เลย
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอไม่ใช่นะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่เริ่มขายเลยค่ะ
ตั้งแต่เริ่มขาย
ใคร ขายก่อน
พ่อ
รุ่นพ่อ
โอ
มันออกจะแบบแนวแบบอีสานเล็กน้อยใช่
้
ใช่ค่ะ
ไหมฮะ
ทำไมหมูกรอบปกติก็จะราดหมดเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ อ๋อ
ไม่ได้
อันนี้ไม่เหมือนใครค่ะ
เมื่อกี้นี้เราเดินเข้ามานะหมูกรอบแบบวางเป็นแผงเลยอ่ะ
มีที่เดียวที่บางค้า ใช่ค่ะ
นี่วันละขายกิโลอ่ะวันหนึ่ง
60 กิโลค่ะตี 3ก็ตื่นมาทำหมูทำอะไรแล้วค่ะ
เหรอ
เพื่อเตรียมของขาย
ค่ะ
ที่สามที่ทอดละไม่ได้ทอดน้ำมันอื่นนะทอดด้วย
ทอดน้ำมันหมูค่ะเพราะว่าน้ำมันหมูจะหอม
หมูกรอบมีตั้งหลายที่เลยอ่ะ
จ้ะ
แล้วของเรามันเด่นตรงไหนโดดเด่นยังไง
กว่าคนอื่นยังไง
ตรงที่ว่ามันกรอบนอกนุ่มในใส่ในน้ำก๋วยจั๊บแล้วก็ยังกรอบอยู่อะค่ะ
แบบเรา
นี่แช่ลงไปเนี่ย่
อ๋อมันไม
ใช่พี่บ๊อบบี้ลองกินนะอยู่ในแช่ในก๋วยจั๊บนานๆนะไม่มีนิ่มเลยยังกรอบอยู่เลย
ใช่ค่ะ จ้ะหนังก็ยังกรอบอยู่ค่ะอันนี้หมูกรอบนะคะ
แล้ว ประเทศอะไรบ้าง
หลักๆแล้วถ้าม่วงสุกนี่ผมจะส่งญี่ปุ่นกับเกาหลีแล้วญี่ปุ่นนี่ทำไมผมถึงชอบส่งญี่ปุ่นเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาระเบียบมากเข้มงวดมากถ้าเราส่งญี่ปุ่นได้ประเทศอื่นก็
ทำไม สบ
รับได้หมด
สบายเลย
าย
คิดตอนลูกเหมือนเขาไหม
อันนี้เราจะเป็นฝ่ายผลิตเองฮะคือจะขายเป็นกิโลแล้วแต่ว่าเขาขายที่ญี่ปุ่นหรือเกาหลีนี่ขายเป็นลูกกิโลเนี่ยถ้าช่วงต้นปีก็ประมาณ100
เราส่ง
ถึง 120 บาทแต่ช่วงนี้ก็ประมาณ 60-70 บาท
จริงๆนะไปเมืองนอกนี้นะลูกหนึ่งตั้ง200 300นู่นน่ะ
ใช่
แล้วสวยขนาดนี้ผมว่าแพงกว่านั้นอีก
คุณผู้ชมครับนอกจากขนาดของมะม่วงที่มันเหมาะสมใหญ่เบ้อเริ่มเทิมและความสวยงามของผิวที่มันเรียบเนียนนุ่มแล้วอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญและทำให้ต่างชาตินั้นติดใจมะม่วงบางคล้าเข้าเต็มเป่าจนถึงขนาดทิ้งลูกทิ้งเมีย นั่นก็คือเรื่องของรสชาติที่มันหวานมันกำลังดีซึ่งสิ่งสำคัญที่ทำให้มะม่วงที่นี่อร่อยมากในปัตตภีนั่นก็คือดินของที่นี่นั่นเอง
แล้วทำไมมะม่วงที่นี่ถึงอร่อยมากขนาดนี้
คือถ้าบางค้าเนี่ยเรายอมรับว่าเป็นดินที่อื่นไม่ค่อยมีอย่างนี้เป็นดินแบบคล้ายๆสามน้ำจะมีทั้งเค็มมีทั้งจืดมี
ครับ สามน้ำ
แล้วกร่อย
ทั้งกร่อย
อ๋อ
แล้วก็เป็นดินคล้ายตกตะกอนที่ว่าสมบูรณ์แร่ธาตุสมบูรณ์มากถ้ามะม่วง
อ๋อ
มันก็จะมันหวานเลยมะม่วงหวานก็อย่างน้ำดอกไม้หวานจะหวานจัด
หวานเฉียบเลย ที่นี่ความพิเศษคือผิวจะสวยมากเพราะว่าห่อหุ้มด้วยถุงอย่างดีนี่
คือถุงเนี่ยมันก็จะเป็นแบบข้างในเป็นคาร์บอนนะฮะข้างนอกเป็นสีน้ำตาลที่จริงผมเองเนี่ยเป็นคนที่ นำมาห่อเป็นคนแรกเพราะสมัยก่อนเนี่ยจะไม่
อร่อยมาก กรอบนอกนุ่มในอย่างที่ว่านั่นแหละ
ใช่
ชับชมชิมเชิญมาร่วมกันทำกิจกรรมสวนเสเฮฮาแวะเวียนไปวนมาเที่ยวตามภาษามีภรรยาพบกับชีวิตในหลากหลายรูปแบบออกมาลุยกันไม่ต้องซ่อนไม่ต้องแอบมีหลายอย่างที่เรา
คุณผู้ชมครับเป็นร้านที่ไม่อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยพลาดจริงๆนะครับแหมข้าวหมูกรอบกรุบกรุบหม่ำกับน้ำจิ้มรสชาติ เด็ดสระตีดีสระเต็ดหรือจะเป็นก๋วยจั๊บน้ำใสโอ้โหอยากจะกระโดดลงไปในชามไปแหวกว่ายไปดื่มด่ำความอร่อยกันนะครับมันอร่อยไม่แพ้กันอิ่มแล้วอยากจะซื้อหมูกรอบกลับไปฝากแฟนฝากคนที่บ้านโอ้โหได้เลยพี่ตุ๊กแกก็บอกว่าเดี๋ยวจัดให้แต่บอกก่อนนะครับว่าควรจะไปก่อนบ่าย 2 โมงไม่เช่นนั้นมีสิทธิ์อดกินจัดกันไปคนละชาม2ชามแล้วนะครับคู่เลิฟก็พาโจนัสมาหม่ำของดีอีกอย่างยังไม่อิ่มอีกล่ะอยู่ที่บางคล้ากันต่อนั่นก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้โอ้โหซึ่งที่นี่คุณภาพระดับส่งออกต่างประเทศขึ้นเครื่องบินกันเลยทีเดียว
โจนัสเรากินข้าวแล้วโจนัสเรากินข้าวแล้ว เราต้องล้างปากหน่อย
อืม กินอะไรนะกินอะไรนะ
ข่าว ขั้นข่าว
อ๋อนึกว่าพูดกินข้าว
ขั้นข่าวเราต้องทำกันขั้นข่าว
มะม่วงจ้า
พูดให้ อ้าวแม่ค้าคนนี้คุ้นๆอยู่
มะม่วงอร่อยอร่อยจ้า อันนี้เป็นตลาดมะม่วงนะคะคุณโจนัสขา
เหรอฮะ
ใช่เพราะว่าถ้าพูดถึงบางคล้าส่งมะม่วงออกต่างประเทศเพราะว่ามะม่วงที่นี่อร่อยที่สุดในประเทศไทย
อร่อยมาก
นี่อันนี้เป็นมะม่วงดิบนะคะ
นี่พันรูปแปลกๆนะ
ชื่อพันธุ์ว่า
ขายตึก